พี่ก็จะโผล่มาที่ห้องนี้ตอนเที่ยงคืนแล้วก็กลับไปตอนตีหนึ่งห้านาที
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่พี่ตกตึกแล้วไม่ตายอ่ะ
เท่าที่พี่เล่าให้ดิวฟังเนี่ย ดิวว่า พี่น่าจะตกไปตอนที่พี่ต้องกลับพอดีมากกว่า พี่เลยไม่เป็นอะไร
แสดงว่า ช่วงเวลาระหว่าง เที่ยงคืน ถึงตีหนึ่ง คือรอยต่อระหว่างวันเก่า กับวันใหม่ และก็เป็นช่วงเวลาที่
ประตูจักรวาลของพี่กับดิวเปิดให้เรามาเจอกันที่นี่
แต่ถ้าตามหลักแล้วเนี่ย มันต้องตีหนึ่งนี่ดิว จะแถมมาห้าทีทำไมอ่ะ ดิวทำผิดปะเนี่ย
ตีหนึ่งห้านาทีจริงๆครับ
เรามาพิสูจน์กันไหม พี่ไปก่อนนะดิว เฮ้ย ทำไมวะ
เห็นไหมล่ะครับ
เฮ้ย ไม่ดิ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆดิว พี่ พี่จะกลับไปโลกของพี่ได้ปะ พี่ต้องติดอยู่ที่ตลอดไปเลยเหรอ ไม่ได้นะเว้ย ไม่บอกใครเลยอ่ะ
พี่มัม
ทำไมอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนครับและเชื่อผมต้องรอตอนตีหนึ่งห้านาทีจริงๆ
เตียง ตอนพี่จะกลับอ่ะ พี่ต้องหลับ ต้องหลับ ใช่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 พี่ต้องหลับ
พี่มั่ม ใจเย็นๆก่อนครับ นี่อยากกลับบ้านขนาดนั้นเลยครับเนี่ย ทีนี้เชื่อผมหรือยังว่ามันคือตีหนึ่งห้านาทีจริงๆ
แต่ มันจะมีเศษทำไมอ่ะ นี่ฉันก็ต่อเวลานอก แค่ห้านาทีเอง
อีกตั้งห้านาทีต่างหากแล้วครับ สำหรับผมนี่มันคุ้มมากเลยนะครับ ที่ได้อยู่กับพี่อีกตั้งห้านาที ก่อนที่ผมจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีก
เดี๋ยว
แค่นี้ก็พอแล้วครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฝันดีนะครับพี่มั่ม